ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับคลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติยังส่วนมากเลขผมไปบนมา 5-6 รอบติดนะ5รอบติดนะ 1 2 3 4 5เอาง่ายคือ5รอบหลัง6รอบหลังสุดเนี่ยตั้งแต่ที่แตก สักครู่นะครับเสียงรถผ่านพอดีตั้งแต่ที่ เจาะ27ตั้งแต่นู่นที่เจาะมาครั้งล่าสุดเลยเลขยังไม่หลุดเลยแต่ส่วนมากเลขจะไปบนแต่คือบนคือเล่นบนคืออะไรคุณต้องวิ่งด้วยนะครับถ้ากรณีคนก็เอาเด่น2ตัวไปผมไปวิ่งบนสำหรับคนชอบวิ่งนะสำหรับคนชอบรูดชอบเจาะต้องขออภัยเลยกัน โอเคครับมาฟังฮานอยปกติครับประจำวันเสาร์ที่29นะครับ ก็ลองปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นมาเนาะเรามีวิธีการเล่นที่ได้เงินหลายอย่างนะครับฮานอยปกติวันนี้เด่น3 4ครับเน้นไปที่3ครับ ชอบ3มากกว่า4เล็กน้อยถึงปานกลางนะ13 43 83 14 64 74ครับร้อยมัด4เข้าไปเนาะร้อยมัด4เข้าไป ครับประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยปกตินะครับ ออกผล 18:30 น.ครับเป็นฮานอยที่ popular มากคนเล่นเยอะมากก็ไม่ทราบเป็นเพราะอะไรเหมือนกันเนาะก็ลองพิจารณาดูครับชอบตามไม่ชอบผ่านครับไม่เป็นไรครับเข้ามารับชมกันได้อ้าวผิดวันที่ผิด จะพิมพ์29มา28เดี๋ยวคนก็จ้องจะผิดอีก ไม่รู้เรื่องซะเลย แหม <laughs> คนยิ่งไม่ค่อยอ่านคนยิ่งไม่ค่อยดูอยู่เลยยังจำได้ดีเลยคอมเมนต์ไอ้โพสต์เกี่ยวกับดาวโจนส์ไว้มาด่านิเคอิเฉยเลยบ้าบอโอเคครับขอให้ร่ำรวยนะครับสวัสดีครับ